สวัสดีครับ พบกับรายการ ไอ ที News รายการที่จะมาอัปเดตข่าวสาร ไอ ที รอบตัวทุกวันอาทิตย์แบบนี้ กับผมมีนดิศรเสนามนตรีทางช่อง OverclockZone ที วี อีกเช่นเคยครับ ข่าวแรกในวันนี้มาเริ่มกันที่เรื่องของสมาร์ทโฟนนะครับ อย่าง Xiaomi ที่เพิ่งเปิดตัวมือถือรุ่นพิเศษอย่าง Xiaomi Mi Mix เป็นมือถือที่พิเศษตรงที่มีสัดส่วนหน้าจอแทบจะกินพื้นที่ด้านหน้าของเครื่องไปหมดเลยนะครับทำให้หน้าจอนั้นใหญ่และก็กว้างมากขึ้น แล้วก็เกือบจะไร้ขอบจอด้วยซ้ำนะครับทำให้ทาง Meizu ซึ่งเป็นคู่แข่งนะครับ เตรียมจะออกมือถือแบบนี้มาแข่งกันบ้างครับ วันนี้ได้มีรูปโทรศัพท์หลุดออกมาเป็นโทรศัพท์จาก Meizu นะครับ และแค่ดูก็รู้ว่าทำมาแข่งกับ Xiaomi Mi Mix อย่างแน่นอน ถ้ารูปนี้เป็นของจริง Meizu ก็น่าจะทำโทรศัพท์ที่มีอัตราส่วนหน้าจอมากกว่า Xiaomi ด้วยซ้ำทำให้หน้าจอนั้นกินพื้นที่ด้านหน้าของเครื่องมากขึ้นไปอีกนะครับ เรียกได้ว่าหน้าจอนั้นใหญ่เต็มตาอย่างแน่นอน โดยอาจจะมีตัวอ่านลายนิ้วมืออยู่ด้านหลังกระจกหน้าจอด้วยเช่นกันครับ ทาง Meizu มีกำหนดเปิดตัวแล้วก็วางจำหน่ายมือถือรุ่นนี้ในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม หรือว่าต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสนั่นเองนะครับ งานนี้ต้องมารอดูกันว่าทาง Meizu จะท้าชนกับ Xiaomi ได้หรือเปล่าครับ ถ้าพูดถึง BioStar ในไทยแล้วหลายคนก็จะรู้จักกันในฐานะของผู้ผลิตเมนบอร์ดอย่างเดียวใช่ไหมครับ แต่ล่าสุดก็ได้มีการเพิ่ม product ใหม่ๆ อย่างเช่นการ์ดจอ Gaming Gear รวมถึง Mini พี ซี เข้ามาลุยตลาดเพิ่มอีกด้วยครับ BioStar ได้มีการเปิดตัว product เพิ่มอีกหนึ่งอย่างก็คือ Mini พี ซี นะครับ โดยจะใช้คอนเซปต์เดียวกับเมนบอร์ดของตัวเองนั่นก็คือ Racing Series นั่นเอง ทางด้านจุดขายนั้นก็ยังคุ้มค่าคุ้มราคาที่จับต้องได้ตามเดิมนะครับ ดีไซน์มันก็จะเหมือนเน้นอารมณ์รถแข่งตามชื่อ Racing ซึ่งดูแล้วก็จะเห็นว่า texture นั้นเป็นคาร์บอนไฟเบอร์พร้อมกับโลโก้ Racing ขนาดใหญ่ตรงกลางที่มาพร้อมกับฟีเจอร์ แอล อี ดี เช่นเดียวกับ product ประเภทเมนบอร์ด นั่นก็คือผู้ใช้งานนั้นสามารถปรับแต่งสีโลโก้นี้ได้ตามสเปกตรัมของ อาร์ จี บี ได้เลยครับ เรื่องสเปคก็ออกแบบมาสำหรับการใช้งานทั่วๆไปนะครับ โดยหน่วยการประมวลผลหลักเป็น Intel แซด แปดสามห้าศูนย์ Quad Core ที่มีความเร็ว หนึ่งจุดเก้าสอง กิกะเฮิรตซ์ และค่า ที ดี พี สูงสุดเพียง สอง วัตต์เท่านั้น Memory ก็มาให้ สี่ กิกนะครับ ซึ่งก็เพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วๆไปอย่างแน่นอน Storage หลักนั้นก็จะเป็นแบบ อี เอ็ม เอ็ม ซี มาให้ หกสิบสี่ กิก เหลือเฟือสำหรับการลง Windows และโปรแกรมทำงานทั้งหลายนะครับ และถ้าหากต้องการเก็บข้อมูลเพิ่มเติมก็คงจะต้องเชื่อมต่อ Storage ผ่าน ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ที่มีมาให้นั่นเองครับ ราคาของ BioStar Mini พี ซี ก็เปิดตัวมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์สหรัฐนะครับ หรือประมาณ ห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเอง ก็เรียกได้ว่าถูกกว่า Mini พี ซี จากหลายๆแบรนด์อีกด้วยซ้ำครับ ทางด้านของ Zotac นะครับก็ได้มีการเปิดตัวคอมพิวเตอร์จิ๋วด้วยเช่นกัน โดย Mini Gaming พี ซี รุ่นนี้นะครับจะใช้หน่วยประมวลผลเป็น Radeon อาร์ เอ็กซ์ สี่แปดศูนย์ เป็นหน่วยประมวลผลหลักนะครับ และก็ยังสามารถทำงานในความเงียบได้อย่างดีเลิศด้วยครับ ชื่อเครื่องของรุ่นนี้ก็คือ Magnus อี อาร์ เอ็กซ์ สี่แปดศูนย์ นะครับ หน่วยประมวลผลหลักยังคงเป็น Intel Skylake อยู่ แต่ว่ามีหน่วยประมวลผลกราฟิกเป็น AMD Radeon อาร์ เอ็กซ์ สี่แปดศูนย์ ตามที่กล่าวไป หน่วยความจำเป็น ดี ดี อาร์ โฟร์ รองรับการเล่นเกมแบบ วี อาร์ ได้ และสามารถต่อจอออก โฟร์ เค ผ่าน DisplayPort หนึ่งจุดสาม หรือ เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดศูนย์ ก็ได้นะครับ ตัวเครื่องรองรับมาตรฐานยุคใหม่ครบถ้วน ซึ่งตัวเครื่องนั้นก็มีแบ่งออกเป็น สาม รุ่นสำหรับต้องการเลือกเพิ่ม แรม เอส เอส ดี หรือว่าอื่นๆครับ เรียกได้ว่าแต่ละค่ายนั้นก็ได้มีการเปิดตัว Mini พี ซี กันเป็นของตัวเองนะครับ เพื่อมาตอบรับความต้องการของผู้ใช้งาน และยิ่งถ้าเป็น Mini Gaming พี ซี แบบนี้แล้ว น่าจะถูกใจเกมเมอร์หลายๆคนครับ ถ้าใครยังจำกันได้นะครับ ในอดีต AMD เคยออกชิปประมวลผลซีรีส์ Black Edition ซึ่งเป็นรุ่นสำหรับทำ Overclock โดยเฉพาะ และล่าสุดก็มีข่าวลือมานะครับว่า AMD เตรียมจะทำ Zen รุ่นสำหรับ Overclock ด้วยเช่นกันครับ โดย AMD จะใช้รหัส K สำหรับ Zen รุ่น Overclock ตัวรุ่น K นี้ก็จะมีสัญญาณตัวคูณสูงกว่ารุ่นปกติเล็กน้อย และปลดล็อกตัวคูณสัญญาณเอาเองได้ แต่จะขายแยกไม่มีพัดลมระบายความร้อนมาให้ อาจจะเหมาะกับผู้ที่มีชุดระบายความร้อนอยู่แล้วซะมากกว่า ซึ่ง Zen รุ่นแรกนั้นเชื่อว่าจะมีการพัฒนากว่ารุ่นก่อนหน้าถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยฝั่งเดสก์ท็อปจะเป็น Summit Ridge มาพร้อมกับซ็อกเก็ตใหม่ เอ เอ็ม โฟร์ ส่วน mobile จะเป็น เอ พี ยู ที่มีกราฟิกในตัวใช้รหัส Bristol Ridge ครับ กำหนดวางจำหน่ายของ Zen รุ่นสำหรับ Overclock นี้ก็อยู่ในช่วงมกราถึงกุมภาพันธ์ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ สาวก AMD นั้นก็รอกันอีกไม่กี่เดือนเท่านั้นครับ แหล่งข่าวผลิตภัณฑ์ Apple จากญี่ปุ่นอย่างมาโกทาการะได้เผยออกมานะครับว่าเราอาจจะได้เห็น iPhone เจ็ด สีใหม่ต่อจาก Jet Black อย่าง Jet White ซึ่งก็จะเป็นสีขาวมุกวิบวับไม่แพ้ Jet Black เลยครับ ต้องบอกกันก่อนนะครับว่านี่ยังเป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้น แต่ความแม่นยำในอดีตของมาโกทาการะนั้นก็ถือว่าเยอะพอสมควรทำให้น่าเชื่อว่า Apple จะมีเพิ่มสีใหม่เข้ามาเพื่อเพิ่มยอดขายหลังจากที่ยอดขายเริ่มตกนะครับ ในอดีต Apple ได้เพิ่มสีใหม่เพื่อเรียกยอดขายมาแล้วอย่างตอน iPhone ห้า เอส ที่ได้เปิดสีทองและ iPhone หก เอส ที่ได้เปิดสีทองชมพูออกมาครับ ยังไม่แน่นะครับว่าถ้าเกิดยอดขายของ iPhone เจ็ด เป็นที่น่าพอใจเราอาจจะไม่ได้เห็น Jet White ใน iPhone เจ็ด ก็ได้ครับ อาจจะเป็นรุ่นหน้าไปเลยอย่าง iPhone แปด หรือไม่นี่อาจจะเป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้นครับ Futuremark ก็เป็นที่รู้จักไปทั่วโลกนะครับในผลงาน ทรี ดี Mark ซึ่งล่าสุดนั้นก็เตรียมจะเปิดตัวโปรแกรมใหม่ที่ไว้ทดสอบประสิทธิภาพการประมวลผลด้าน วี อาร์ โดยเฉพาะ โดยใช้ชื่อโปรแกรมว่า วี อาร์ Mark ครับ ทาง Futuremark ระบุว่าถ้าจะรันเกม VR ให้ราบรื่น ก็ควรจะได้ frame rate สัก เก้าสิบ frame rate ต่อวินาทีเป็นอย่างน้อยนะครับ ถ้าสามารถทำการทดสอบได้ เก้าสิบ frame rate นั้น ก็จะสามารถใช้งาน Oculus Rift หรือ เอช ที ซี Vive ได้อย่างสบายๆ การทดสอบนั้นสามารถทำได้ทั้งผ่านหน้าจอมอนิเตอร์ธรรมดา และเสียบหมวกสวมหัวเพื่อสำรวจการทดสอบรอบตัว รองรับการทำงานทั้งบน Windows สิบ หกสิบสี่ บิต Windows แปดจุดหนึ่ง หกสิบสี่ บิต และ Windows เจ็ด Service Pack หนึ่ง หกสิบสี่ บิตครับ แน่นอนว่ายังคงมีแยก Free Edition และ Advanced Edition เหมือนเดิมครับ สำหรับ Advanced Edition คิดราคาอยู่ที่ สิบเก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ เจ็ดร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเป็น Advanced Edition นี้ก็จะมี Blue Room มาทดสอบเพิ่มเติม แต่ถ้าหากว่าเป็นเวอร์ชันฟรีก็จะมีเพียง Orange Room มาทดสอบเท่านั้นครับ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของ ไอ ที News แล้วนะครับ กลับมาติดตาม ไอ ที News ได้ใหม่ทุกวันอาทิตย์ ส่วนใครที่ต้องการดูรีวิวแล้วก็บทความดีๆนั้น ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท OverclockZone ดอท คอม และพบกันใหม่ได้ในเทปหน้านะครับ OverclockZone สาระ ไอ ที อัปเดตที่นี่ทุกวัน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ